บทเรียนการดอย 50% แต่กลับมาทำกำไรถึง 20 เท่าภายใน 11 ปีของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งให้ฟัง เป็นเหตุการณ์เป็นบทเรียนหนึ่งที่ผมว่าน่าศึกษามากนะครับของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ปี 1973 ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยผมเล่าสั้นๆเลยนะ ปู่บัฟเฟตต์เองเนี่ยลงทุนในตัวของ วอชิงตันโพสต์ เนี่ยเป็นใช้คำว่าเป็นบริษัทสำนักพิมพ์อันหนึ่งที่ใช้คำว่าผลิตหนังสือพิมพ์นะครับประจำรายวันเลยเนี่ยชื่อ วอชิงตันโพสต์ ซึ่งในจังหวะที่ปู่ซื้อบริษัท วอชิงตันโพสต์ เนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยปู่เนี่ยประเมินมูลค่าแล้วว่ามูลค่าบริษัทเนี้ยเหมาะสมที่ 400 ล้านเหรียญสหรัฐ และในจังหวะที่ปู่ซื้อเนี่ยปู่ซื้อได้ในราคาเพียง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้คือมูลค่าของตัวบริษัทนะ จะเห็นว่าปู่เนี่ยเข้าไปซื้อในจังหวะที่ต่ำมากแล้วมี margin of safety คือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยแล้วว่าโอ้มูลค่า 400 แต่ซื้อ 80 แต่ไม่กี่เดือนต่อมานะ ราคาเนี่ยของหุ้น วอชิงตันโพสต์ เนี่ยก็ไหลลูดลงมาเหลือประมาณสัก 40 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง ซึ่งณจุดนั้นเองเนี่ยมันทำให้ปู่วอร์เรนเนี่ยขาดทุนชั่วคราวไปแล้ว 50% แต่คราวนี้คำถามคือทำไมปู่ถึงพูดถึงคำพูดหนึ่งที่ผมว่าทุกคนเคยได้ยินกันนะครับว่าถ้าคุณไม่สามารถทนการขาดทุนได้ 50% เนี่ยคุณไม่ควรมาลงทุนในตลาดหุ้น ผมว่าคำพูดนี้ของปู่เนี่ยมาสะท้อนถึงการแบบ walk a talk มากคือปู่เนี่ยทำตามที่พูดมากเลยคือจังหวะที่ซื้อตอน 80 มูลค่าบริษัท 80 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับแล้วก็มันราคามันลงไปเหลือ 40 ล้านเหรียญคือขาดทุนไปเกือบ 50% นะแต่ปู่เนี่ยเข้าใจมันเป็นการขาดทุนชั่วคราวซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เลยคือภาวะการขาดทุนชั่วคราวเนี่ยและปู่เนี่ยก็ไม่ได้ขายหุ้นออกไปแม้แต่หุ้นเดียวหลังจากที่ลงทุนผ่านมาทั้งหมด 11 ปีหลังจากนั้นนะมูลค่าของบริษัทตัว วอชิงตันโพสต์ เนี่ยครับก็เติบโตมาประมาณ 20 เท่าหรือว่า 2,000% ทำให้เงินลงทุนเนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยที่ใส่เงินลงทุนไปประมาณทั้งหมด 10 ล้านเหรียญกับบริษัท วอชิงตันโพสต์ ก็มีมูลค่าขึ้นมาเป็นกลายเป็น 200 ล้านเหรียญในเวลาเพียง 11 ปีจากหุ้นตัวนี้ เนี่ยแหละวันนี้ผมจะมาสรุปขมวดปมอีกนิดนึงละกันว่าในนักลงทุนเนี่ยเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าภาวะแบบไหนที่เราขอใช้คำว่าดอยแล้วกันนะครับเราดอยชั่วคราวซึ่งภาษาอังกฤษคือ temporary loss of capital คือเราขาดทุนเพียงชั่วคราวหรือภาวะไหนที่เรียกว่าดอยถาวร permanent loss of capital ซึ่งนักลงทุนระดับหนึ่งของโลกเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่า แม้แต่เขาเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำนายภาวะตลาดหรือราคาหุ้นได้เลย เขาแค่สามารถประเมินมูลค่าที่เหมาะสมที่ 400 แล้วก็ซื้อที่ 80 แต่ราคามันก็ดันตกลงไปเหลือ 40 อีก ซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ยแหละ การดอยชั่วคราวเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดภาวะความกลัวได้มากสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่ตกผลึกในสิ่งนี้ และภาวะแบบนี้เองอ่ะที่ทำให้เกิดนักลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงมาก และในอีกขาหนึ่งนะผมเติมไปเลยคือในอีกขาหนึ่งเนี่ยความกล้าบ้าบิ่นของตลาด ก็ทำให้ตลาดได้ขึ้นไปสูงมาก ซึ่งสิ่งนี้ไม่ว่าจะจังหวะขึ้นหรือลงเนี่ยมาแสดงถึงความไร้เหตุผล ความ inefficiency หรือเขาใช้คำว่าตลาดมันไม่ได้มีประสิทธิภาพตลอดเวลา และในคนที่เข้าใจภาวะตรงนี้ก็สามารถตักตวงผลประโยชน์จากการลงทุนได้ในที่สุด วันนี้ขอบคุณมากเลยครับที่ฟังกันจนจบ สวัสดีครับ